A great day awaits us today. And it's even more fun learning here at Anuban Pontong School. This is Adipa City. This is Ethan Scott, and we are students of the Intensive English Program here at Anuban Pontong School. Today we invite you to get to know our school. So come and join us.
And join us.
Welcome to Intensive English Programs อนุบาลโพนทอง School ขอต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนพิเศษ Intensive English Program โรงเรียนอนุบาลโพนทอง อำเภอโพนทอง จังหวัดร้อยเอ็ด โรงเรียนอนุบาลโพนทอง ได้เปิดทำการเรียนการสอนห้องเรียนพิเศษ Intensive English Program หรือ I E P เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โดยเปิดทำการเรียนการสอนแบ่งออกเป็นสองระดับชั้น คือระดับปฐมวัย ห้องเรียนละไม่เกิน ยี่สิบห้า คน และระดับประถมศึกษา ห้องเรียนละไม่เกิน สามสิบ คน โครงสร้างการบริหารห้องเรียน Intensive English Program ภายใต้การบริหารงานโดยนายกิติพัฒน์นพนิยม ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลโพนทอง นายนิวัฒน์ทรหาร นายสันติมาอัคดี รองผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลโพนทอง และนางสาวณัฐยาปิตฝ่าย หัวหน้าโครงการ Intensive English Program บุคลากรห้องเรียน Intensive English Program ครูชาวต่างชาติประจำห้องเรียน Intensive English Program มิสเตอร์อันโตนิโอ อคันทารา จูเนียร์ มิสดีวาย เกรซ กีตัน
โครงการห้องเรียนพิเศษ ไอ อี พี Intensive English Program จัดการเรียนการสอนภาษาอังกฤษแบบเข้มข้น เพื่อมุ่งหวังพัฒนาผู้เรียนสู่ความเป็นสากล และส่งเสริมให้มีความรู้พื้นฐานในการศึกษาต่อระดับชั้นมัธยมศึกษา ระดับอุดมศึกษาตามสถาบันนานาชาติของรัฐและเอกชน ตลอดจนสถาบันการศึกษาในต่างประเทศ หรือการประกอบอาชีพในอนาคต ด้านการจัดการเรียนภาษาอังกฤษแบบเข้มข้นในห้องเรียน ไอ อี พี โดยวิชาภาษาอังกฤษ วิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติม และวิชาวิทยาศาสตร์เพิ่มเติม จะเรียนกับครูต่างชาติ ด้านกิจกรรมเสริมหลักสูตร ไอ อี พี English Camp ไอ อี พี Open House English for Kids Outdoor Activity การจัดการเรียนการสอนวิชาคณิตศาสตร์ วิชาวิทยาศาสตร์ และวิชาภาษาอังกฤษ จะสอนเป็นภาษาอังกฤษ โดยอิงหลักสูตรแกนกลางมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มาจัดการเรียนการสอน เน้นให้ผู้เรียนได้ฝึกใช้ภาษา ฟัง พูด อ่าน และเขียน ฝึกฝนจากสื่อมัลติมีเดียที่ทันสมัย เช่น เพลง เกม และกิจกรรมในห้องเรียน ระดับชั้นอนุบาล สอง และ สาม เตรียมความพร้อมด้านการออกเสียง การเขียน A ถึง Z ออกเสียงคำศัพท์ รวมทั้งบอกความหมาย อีกทั้งยังฟังโต้ตอบบทสนทนาในชีวิตประจำวันได้ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม สามารถใช้และเข้าใจประโยคง่ายๆในชีวิตประจำวัน สามารถแนะนำตนเองและผู้อื่น ทั้งยังสามารถตอบคำถามเกี่ยวกับบุคคลอื่นได้ เช่น เขาอยู่ที่ไหน รู้จักใครบ้าง มีอะไรบ้าง และตอบคำถามเหล่านี้ได้ ทั้งยังสามารถเข้าใจบทสนทนา และเมื่อผู้สนทนาพูด สามารถพูดสนทนาโต้ตอบได้ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก สามารถใช้และเข้าใจประโยคในชีวิตประจำวันในระดับกลาง เช่น ข้อมูลเกี่ยวกับครอบครัว การจับจ่ายใช้สอย สถานที่ ภูมิศาสตร์ การทำงาน และสามารถสื่อสารประโยคในการแลกเปลี่ยนข้อมูลทั่วไปและการใช้ชีวิตประจำวัน สามารถบรรยายความฝัน ความคาดหวัง ประวัติ สิ่งแวดล้อม และสิ่งอื่นๆที่จำเป็นต้องใช้
ทั้งนี้ ทางโรงเรียนอนุบาลโพนทอง ยังได้มีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนห้องเรียนดนตรี ซึ่งเป็นอีกโครงการหนึ่งที่ทางโรงเรียนได้ส่งเสริมให้ลูกๆนักเรียน เพื่อการพัฒนาอย่างรอบด้าน ทั้งงานวิชาการ ดนตรี กีฬา และทักษะอาชีพ ทำให้การเรียนการสอนในโรงเรียนสมบูรณ์ที่สุด การพัฒนาทางด้านดนตรีนั้นทำให้ได้ใช้สมองทั้งสองซีก ประสานสัมพันธ์กันได้เป็นอย่างดี ทั้งด้านความจำ จินตนาการ การสั่งการของระบบสมอง ทำให้ร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงอีกด้วย อีกทั้งยังเป็นการต่อยอดเป็นอาชีพ สามารถสร้างรายได้ระหว่างเรียน และเป็นอาชีพในอนาคตได้ อย่างเช่น นักร้อง นักดนตรี หรือศิลปิน ด้านการส่งเสริมและพัฒนาบุคลากร ส่งเสริมและให้บุคลากรเข้าร่วมการอบรม พัฒนาตนเองในด้านต่างๆ เช่น การศึกษาดูงานด้านการจัดการเรียนการสอนห้องเรียนพิเศษ การเข้าร่วมอบรมของชมรมภาษาอังกฤษ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตสาม หลักสูตรออนไลน์ด้านภาษาอังกฤษ และการทดสอบทางภาษา โดยอ้างอิงตามกรอบ ซี อี เอฟ อาร์ และหลักสูตรอื่นๆที่เกี่ยวข้อง ด้านผลสัมฤทธิ์ห้องเรียนพิเศษ ไอ อี พี Intensive English Program จากตารางแสดงสรุปผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตามหลักสูตรสถานศึกษาของโรงเรียนอนุบาลโพนทอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้ดังนี้ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเฉลี่ยร้อยละ แปดสิบเอ็ดจุดห้า ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเฉลี่ยร้อยละ เจ็ดสิบเก้าจุดสองห้า ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเฉลี่ยร้อยละ เจ็ดสิบเก้าจุดเจ็ดห้า ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเฉลี่ยร้อยละ เจ็ดสิบหกจุดห้า โดยมีค่าเฉลี่ยสูงกว่าเป้าหมายของโรงเรียนอนุบาลโพนทองที่ตั้งเป้าหมายค่าเฉลี่ยไว้ ด้านวิชาการของห้องเรียน ไอ อี พี Intensive English Program ด้วยความพร้อมในหลาย ๆ ด้านของห้องเรียนพิเศษ ไอ อี พี นักเรียนของเราได้เข้าร่วมการแข่งขันกิจกรรมต่าง ๆ ส่งผลให้ได้รับรางวัลดังนี้ ระดับเขตพื้นที่การศึกษา โดยชมรมครูภาษาอังกฤษ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตสาม ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทอง การประกวดเล่านิทาน Storytelling ระดับชั้นประถมศึกษาตอนต้น รองชนะเลิศเหรียญทอง การประกวดเล่านิทาน Storytelling ระดับชั้นประถมศึกษาตอนต้น การแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบ ดังนี้ ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทอง การพูดภาษาอังกฤษ Impromptu Speech งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษา ระดับประถมศึกษาตอนต้น
ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง เหรียญทอง การพูดภาษาอังกฤษ Impromptu Speech งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ระดับประถมศึกษาตอนปลาย ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง เหรียญทอง การเขียนเรื่องสั้นภาษาอังกฤษประกอบภาพ Pictorial Writing งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษา ระดับประถมศึกษาตอนปลาย ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง เหรียญทอง ไซโชว์ การแสดงทางวิทยาศาสตร์ งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษา ระดับประถมศึกษาตอนปลาย ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง เหรียญทอง จากการแสดงตลก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษา ระดับประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง เหรียญทอง การจัดสวนถาดแบบแห้ง งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษา ระดับประถมศึกษาตอนปลาย และรางวัลในระดับเหรียญทอง การวาดภาพระบายสี การวาดภาพศิลป์สร้างสรรค์ การต่อคำศัพท์คำคม เป็นต้น ทั้งนี้นักเรียนของเรายังได้เป็นตัวแทนในการแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอลและตะกร้อในระดับกลุ่มเครือข่ายและระดับอำเภอ
ด้วยความรักและการเอาใจใส่ของคณะครูเป็นอย่างดี ทางโรงเรียนจึงได้รับความไว้วางใจจากผู้ปกครอง และการสนับสนุนจากผู้ปกครองในทุกๆปี ทำให้ห้องเรียน ไอ อี พี ของเราดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง
Shelby, I'm proud to be a part of this program and be a part of Anuban Phonthong family. We really hope that you can also be a part of our intensive English program and this institution. Thank you for joining us today, and we hope to see you very soon.
Thank you for joining us today, and we hope to see you very soon.
โรงเรียนอนุบาลโพนทอง ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ได้ร่วมรับชม VTR ห้องเรียนพิเศษ Intensive English Program. Thank you so much. See you again next video.